สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็นะ มาอีกคลิปแล้ว คลิปนี้ก็ อยากจะมาลองลบคำข้อจำกัดของอาชีพ Arcobat เนาะที่ใครว่าเก่งแต่ พี วี พี ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่จริงๆนะ ผมจะมาทำให้ดูว่า Arcobat เนี่ยสามารถลงหลายๆคนก็ได้ เป็นทีมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหนึ่งต่อหนึ่งหรอก อยากรู้ใช่ไหมทำไงอ่ะ ผมจะมาสอนการหลอยนะครับ การหลอยแบบขั้นเทพเลยอ่ะ ไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาห้องก่อน จึ๊บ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  มาแล้วครับ อ้าว มาถึงเป็นผีเลย เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนนะครับ เพื่อจะให้ออกคลิปได้ ไม่รบกวนเสียงผมนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันหลอยแล้ว อะไรเนี่ย ทีมเหลือสองเป็นสี่ โอ้จะได้หลอยไหมเนี่ย ตอนนี้มีสี่ต่อสี่คน การหลอยของเรานะครับ ก็คืออย่าไปตรงๆนะครับ ไปตรงๆก็คือในไอไอบ้านนั้นเป็นหลอยทั้งสามคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เชี่ย การหลอยของผมก็คือ บัสก่อน เราอย่าให้มันเห็นนะครับ เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยยังไม่เห็น โอ้ยเชี่ยชุดชุดชุดกูมันหลอยมึง มึงอย่าทำเลยกู เราก็ไม่รู้เลยครับ นี่คือการหลอยนะครับ หลอย หลอย เหยียบ เหยียบ นี่คือการหลอยครับ ก็คือสองต่อหนึ่งนะครับ มันแฟร์ดีแล้ว แฟร์ตรงไหนวะ นี่คือการหลอยนะครับ เฮ้ย ขอหลอยก็ดิ อย่าวิ่งไปไหนสิ เฮ้ย นี่คือการหลอยครับ จวก นี่คือการหลอย การหลอย อ้าวเฮียแหลก เชี่ย ผมขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษครับ จะไม่ทำแล้วอ้าย เฮ้ย โกรธแล้วนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ยึบกึบปึ๊บปึ๊บ ไอ้รู้นะ เฮ้ย ทำไรทำไร เฮ้ย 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 ฟุ๊บ เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ละ โอ้โห และแล้วการหลอยก็สมบูรณ์ครับ โอเค let's go สองต่อสามนี้ทำไมวะ บอสหลอนนาย เราอย่าไปกลัวมันนะครับ ไอ้ดาบเนี่ย เชี่ย เป็นอะไรถีบมันเลย โอ้เชี่ยโดนหลอย โอ้โห นี่คือการเหยียบทั้งทีละคู่นะครับ โอ้โห โอ้โหมันจะฆ่าผมแล้วครับ เอื้อและแล้วผมก็โดนหลอยตายนะครับ ที่แน่ครับเพื่อนผมแม่งโคตรใจสู้อะ โอ้โหอยู่บนนี้นะครับ ก็ชงเชงชงเชง โอ้โห เฮ้ย อะไรอะลงไปดิ เฮ้ยลงไปดิเออนั่นแหละมันเฮ้ยทำไมภาพมันเป็นสีนี้วะ เราปรับได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรา อีกรอบก็ได้นะ ถึงจะไม่ได้หรอยก็เถอะ เอามีฟาราดีนเออมีอย่างนี้ก็ได้หลอยอยู่เพราะว่าเราเป็นธนูคนเดียวเราจะไปหลอยนะครับ เฮ้ยไปหลังหมดงี้ใครจะกูจะได้หลอยไหมเนี่ย ปัดโท เฮ้ย มึงโสดเหรอ โสดโอ้ไอ้บ้า มานี่มานี่มานี่ โอเค เราจะมาหลอยกับเพื่อนๆดาบนะครับ โดยการโอ้ชิต โดนแตงโมขว้างใส่หัวนะครับ ไม่เป็นไร มันจะหลอยเราครับเราต้องอยู่ข้างหลังเขาไว้นะครับ ในกรณีนี้เราจะลงไปหลอยข้างล่างนะครับ มันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆการหลอยเราต้องดูแบบนี้ครับดูแบบ เอส เอฟ นะครับ เอาแล้วแล้วค่อยๆเดินไป อย่าให้มันรู้ตัว มันเป็นจิตวิญญาณครับของการหลอยเห็นไหมสองตัวเนี่ย เรารอมันเผลอเราค่อยไปหลอยนะครับ โอเค เห็นไหมไม่ช้าแล้ว มึงพลาดท่ามึงเสร็จกูแน่ เอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ยเชี่ยเชี่ยโดนกูหลอยแล้วโดนกูหลอยแล้ว เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่หลอยอีกแล้ว ต่อจากเมื่อกี้นะครับโอ้โหหลอยกันสมันเลยจนตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้วนะครับเพราะว่าการหลอยคือจิตวิญญาณไงว้า โอเคมาต่อเลยนะครับกับวันสุดท้ายนะครับ ที่เมื่อกี้ผมตัดไปก็เพราะว่า ผมเปิดโปรแกรมนี้อัดไปด้วยทำให้กระตุกไปนิดหน่อยเนาะโอเคก็เลยขออนุญาตปิดไปนะครับแต่นี่ครับเป็นด่านสุดท้ายจะยอมแหลกนิดๆนะครับ เพราะว่าผมจะมาหลอยให้คุณผู้ชมดู โอ้โหโอ้ชิต ตอนนี้ผมแหลกมากเลยครับ ผมเลยไม่รู้จะทำไงดี เอื้อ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  แหลกวุ้ยบอกว่าแหลกไง ในกรณีแหลกนี้ครับไปหาที่โล่งๆเงยหน้าขึ้นฟ้าหายใจ <gasps> เฮ้ยเราไปใหม่นะครับโอเคหายใจเข้าปอดเรียบร้อยเราก็จะเห็นไอ้พวก ไอ้พวก ยิงหลอยไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่แรงมากแต่ แต่มันคือจิตวิญญาณ การหรอยคือจิตวิญญาณนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ใน ซวยนิดหน่อยนะครับ ก็บอกแล้วไงว่าการหรอยมันเป็นจิตวิญญาณนะ ยังสี่สี่เท่ากันครับ เพราะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็เลยอยากให้ดูกันเต็มๆเนาะ เอาแล้วนะครับ รอฮิวก่อน แล้วค่อยไปหลอยกันต่อบลอมบลอมบลอมโอ้ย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 โอ้โห เต็มทุกเม็ดนะครับ เราไม่ยอม แม่งโดนเผา เราจะล่อให้มาหนึ่งคนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเห็นหลังไหมครับ หลังนั่นแหละครับ คือสัญญาณของการหลอยนะครับ เราก็รีบไปชิงความได้เปรียบนะครับ เอื้อ และแล้วก็แพ้ไปนะครับ โอ้โห แล้วเรามาดูสกอร์นะครับ แม่ง เนี่ยครับ ห้าตายสี่ ภูมิใจไหมเนี่ย โอเค ก็ดูดูกันไปนะครับ ขำๆ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค หลังจากผมลง พี วี พี มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆคงจะรู้นะครับว่าการหลอยมันเป็นจิตวิญญาณ เอาละครับ พักมาเหนื่อยๆ นั่งก่อนนะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานของผมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ห้าแล้ว เนาะ เออ มีเพื่อนๆถามมาด้วยว่าผมเล่นเซิร์ฟไหนครับ บอกก่อนผมเล่นอยู่ Black Hall นะครับ หรือว่าเขาดำอะไรครับ ไม่ใช่เขาทรายนะครับ โอเค นะ ก็ตอนนี้กำลังหัดทำโปรแกรม เยอะๆต่างๆนะ ที่เห็นดูในคลิปนี้นะครับ เพิ่งจะทำสดๆเลยเนาะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและชอบด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม อาเชื่ออาเชื่อ เซ็กซี่โนดิช แล้วเจอกัน
When I walk on by, girls be looking like.